สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับ Channel Tid-Gunpla ครับผม วันนี้จะมานำเสนอในช่วงของ Gundam Profile ครับ ตอนที่ เจ็ด นะฮะ TurnA Gundam ครับสำหรับ TurnA Gundam นะฮะจะเป็นแอนิเมชันเมื่อเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงเมษายนปี สองพัน ครับ จะมีทั้งสิ้น ห้าสิบ ตอนครับ สำหรับ TurnA Gundam นะฮะจะมีส่วนสูง ยี่สิบ เมตรครับ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหก ตันนะฮะ เกราะก็คือ เอฟ อี Type ครับ และมีท่าไม้ตายคือ Moonlight Butterfly สำหรับผู้ขับก็คือ Roland C. Hack ครับผม ตัวอักษร TurnA นะฮะ เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ครับ หมายถึงรวมทั้งหมด รวมทุกสิ่งทุกอย่าง ในอดีตของประวัติศาสตร์มืดนะฮะ TurnA Gundam เป็น mobile suit ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ต่อสู้กับศัตรูจากนอกระบบสุริยะจักรวาลครับ เครื่องกำเนิดพลังงานของ TurnA นะฮะ เป็นแบบก็คือ Black Hole Engine นั่นเองครับผม ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วย I-Field Beam Drive นะฮะ ซึ่งทำให้ใต้เกราะของ TurnA ก็คือพื้นที่กลวงๆ แล้วก็โครงสร้างเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ทำให้ TurnA มีน้ำหนักเบามาก และเมื่อเดินเครื่องนะฮะ จะทำให้น้ำหนักลดลงไปอีกครับ จึงสามารถติดอุปกรณ์ต่างๆ เสริมเข้าไปได้โดยไม่เสียความคล่องตัวใดๆทั้งสิ้นนะฮะ I-Field Barrier ครับ ของ TurnA มีกำลังพอที่จะใช้ต้านแรงกระแทกของระเบิดนิวเคลียร์ หรือเบี่ยงวิถีของบาซูก้าได้ TurnA นะฮะยังมีนาโนเทคโนโลยีทำให้ TurnA สามารถซ่อมแซมความเสียหายได้เองอีกต่างหาก TurnA Gundam สามารถคืนสภาพจากการถูกทำลายได้ ถ้าเหลือชิ้นส่วนสำคัญไว้ แต่ต้องใช้เวลานับพันปี ซึ่งหลังจากฟื้นสภาพของ TurnA Gundam นะฮะ สามารถช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของนักบินนะฮะ ซึ่งควบคุมจาก Core Fighter ที่บริเวณเข็มขัดได้ด้วย ก็หมายความว่านอกจากจะฟื้นสภาพตัวเองได้แล้ว ยังจะช่วยฟื้นฟูตัวนักขับได้อีกต่างหากนะครับ TurnA นะฮะยังมีความสามารถในการ teleport ได้อีกต่างหากครับผม อาวุธเท่าที่ปรากฏของ TurnA นะฮะก็จะมี Beam Saber Beam Rifle ที่มีอานุภาพมากกว่าปกติ และ TurnA ยังสามารถ teleport beam นะฮะที่ยิงออกไปเพื่อโจมตีรอบทิศทางได้แบบฟันแนว นอกจากนั้นก็มี Hyper Hammer ที่ TurnA สามารถสร้าง I-Field หุ้มไว้ เพื่อให้มีอานุภาพมากกว่าปกติครับ และมีช่องอเนกประสงค์ที่หน้าอกครับ ที่สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ซึ่งในเรื่องมักจะมี missile เก็บไว้ แต่ผู้ขับนะฮะคือโรลันนะฮะเคยใช้เก็บระเบิดนิวเคลียร์ไว้ด้วย นอกจากนี้ ทางที่กินกระนำนะฮะเอา TurnA ไปก็ได้ติด beam cannon แบบสาดกระจายไว้ที่ช่องนี้ด้วยอีกต่างหาก จริงๆแล้วในช่วงประวัติศาสตร์มืด TurnA Gundam มี unit สนับสนุนขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ ดี โอ ซี Base เป็น base ที่ใช้เก็บอุปกรณ์ต่างๆของ TurnA เพื่อใช้สามารถปฏิบัติการในรูปแบบต่างๆได้อีกด้วย บางแหล่งข้อมูลนะครับ บอกว่า TurnA สามารถ teleport อาวุธที่อยู่ใน ดี โอ ซี Base ไปไว้ในช่องอเนกประสงค์ได้ หรือพูดง่ายๆก็คือจะสามารถเติม missile หรือเปลี่ยนติดปืนกลกลางสนามรบแบบเทพอะครับ คือจะทำอะไรก็ได้ในตอนนั้นได้เลย แต่อาวุธที่น่ากลัวที่สุดก็คือปีกผีเสื้อแสงจันทร์นั่นเอง ซึ่งเป็นการปล่อย nanomachine ออกมาทำลายเป้าหมายเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งครั้งหนึ่ง TurnA เคยใช้มันทำลายอารยธรรมบนโลกไปจนหมดสิ้น TurnA Gundam หลับไหลอยู่ในรูปปั้นที่เรียกว่าตุ๊กตาสีขาวหรือ White Doll ซึ่งทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ เมื่อชาวจันทราเริ่มการโจมตีโลกด้วย mobile suit และยิงแขนวอร์โดขาดกระจุยด้วย beam rifle ก่อนหยุดทำงานและได้โรลันเอแซกขึ้นควบคุม กองกำลังของโลกจึงเรียก TurnA Gundam ว่า ดับเบิลยู ดี ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม White Doll จริงๆแล้ว TurnA เครื่องนี้เป็นเพียงรุ่นสาธิตการทำงานในอดีต ซึ่งมีอุปกรณ์ต่างจากรุ่นใช้งานจริง โดยในยุคประวัติศาสตร์มืด มี TurnA รุ่นผลิตจำนวนมากที่ใช้แบบจิมด้วยอีกต่างหาก ในภายหลังโรลันได้เจอกับ ดี โอ ซี Base ที่หมดสภาพเพราะผีเสื้อแสงจันทร์ถูกฝังอยู่ใต้ดินและเหลือเพียง Hyper Hammer ที่ยังใช้งานได้ TurnA Gundam นั้นยังดูเหมือนมีชีวิตจิตใจเป็นของตัวเองด้วยอีกต่างหาก และนี่ก็คือประวัติของ TurnA Gundam แบบคร่าวๆ ถ้าหากเพื่อนๆชอบใจนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ